อืม
เดี๋ยวนะนะก็จะแหงข้าวโพดอีก โอ้
มานบ่ มานบ่ เด้ ทางโหดบ่ ทางโหดบ่
สูบน้ำเขาสูบน้ำที่หน้าฝัง
<laughs> เข้าไปนี่นะ
จะบ้าน
ฮะ มาแต่บ้านหรอมานี่มองแรก
ใส่ลงไปใส่ตี อ๋อลงไปซื้อ
หลบรถหลบรถ เอาละครับสวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม วันนี้พามาดู ทีมงาน สอสำราญดีครับ ทีมงาน เสียจัน จากบ้านประอวดนาแซงครับ อำเภอแคนดงบุรีรัมย์ วันนี้นะครับผม มาทำการ ทำงานนะครับ ขุดลอกหน้าดินอยู่ที่ บ้านป่าน้ำครับ บ้านป่าน้ำ ป่าน้ำนี่ ไม่แน่ใจนะครับว่าตำบลดงพองหรือว่า ตำบลหัวฝาย นะครับอยู่ติดกัน โคเปโก้ เอช เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี ครับผม แน่นอนแล้วครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ก็จะมีคู่หูผมมาด้วย ซึ่งเธอขาดผมไม่ได้ถ้าขาดผมแล้วเธอจะเป็นจะตายครับ
น้องบ่เป็นตาอยู่
นั่นเห็นไหมครับ ไปเดี๋ยว เราจะไป พูดคุยกับเสี่ยภูมิหน่อย ไม่ได้เจอกันนานหลายวันครับ คิดถึงแล้ว แล้วก็ไม่ได้มาวิ่งร่วมหลายวันคิดถึงเหมือนกันครับ วันนี้ซื้อ ข้าวโพดครับมาฝาก เครื่องดื่มกินเยอะแล้วเดี๋ยวท้องอืดกินข้าวโพดกันวันนี้ เขาจะเปิดประตูไหนเอ่ย
โอ้โหมาทางไหนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังเห็นหน้าเนาะมาทางไหนเนาะ
ฮะ
มาทางไหน
ซื้อข้าวโพดมาฝาก
ครับไปทางไหนคือกำลังเห็นหน้าหายหน้าหายตาเป็นเดือนเหรอ
มาจากบ้านนี่ตั้งใจมาหาเสี่ยภูมิโดยเฉพาะเลย ไม่เจอกันนานแล้ว
ไม่เจอกันเดือนหนึ่งแล้ว
เกือบเฮ้ย เดือนหนึ่งแล้วเด้เนาะ
ครับ
เดือนหนึ่งแล้วนะครับ โอ้หกล้อก็มาพอดี วิ่งกี่คันเสียภูมิ
สี่
ชุดนี้สี่คัน
เมื่อวานมาเบิดอยู่มื้อนี้ให้มาสี่ว่า วานมาเบิดว่าอยู่บ้านฝนมันตกเรียนบ่ได้
อ๋อ วันนี้แบ่งเป็นสองทีม อีกทีมหนึ่งวิ่งอยู่ไหน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านประวัติเลย
งาน เมนเทก่อนสิ ก่อนสิฮอดฟาร์มไก่ชนบ่พันเลย
โอ้ยถ้าเราไปนี่อยู่ขวามือนั่นนะ เมื่อวานนี้เสียภูมินะครับโพสต์รูปหกล้อ ดันตูดกันละเนระนาดเลยครับโอ้โห
เรือเรือแต่ห้อยเรือแต่รอยเดี๋ยว
นี่นะใช่ไหมเละๆดิใช่เลย เสียภูมินะครับโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง ดันตูดกันกระจุยกระจายเลยครับโอ้โห มันจะเป็น นาปังนะข้างๆเขาทำนาปังแล้วเขาสูบน้ำใส่มันก็จะซึมมา มันก็เลยทำให้มีความชื้นครับ อุดมสมบูรณ์ครับที่นี่ ข้างๆก็จะเป็นป่าอ้อย เป็นป่าอ้อยเป็นไร่ข้าว ฝั่งนี้ก็ ป่ายูคาลิปตัส ลุยแล้วครับ มาสองคันแล้ว ล็อกกี้คันหนึ่งแล้วก็ อีกคันหนึ่งก็เป็นรถของทาง เสียยุ นะครับร้านนาเมืองการยางอำเภอแคนดงนี่แหละครับ เป็นรถร่วมครับ ส่วนใหญ่แล้ว หกล้อทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเกือบจะครบทุกคันเนี่ย ก็จะเป็นรถของทางหจก.ส.สำราญดีเลยครับ เสียอ้นก็อยู่นี่ เปิดหัวมานี่รับข้าวโพดก่อนเลยข้างทาง แบ่งกันกินคนละคนละฝักสองฝัก เอาไว้เคี้ยวเวลาเวลารอ เวลารอหกล้อเสียภูมิก็เวลารอหกล้อเคี้ยวเล่น ส่วนหกล้อก็เวลารอแบ็คโฮก็เคี้ยวเล่น ปล่อยตัวไปแล้ว นี่ครับนาเมืองการยางตัวเบ้อเร่อเลย เสียอ้น อากาศกำลังดีครับ อากาศวันนี้ แดดไม่ค่อยร้อน ฮะ อ้าวไปไหนนั่น ไปไหน ถือขวดน้ำ จะไปไหนนะ
ปวดขี้
ปวดขี่ไปว่า
โอ้ย
ถ่ายดูว่าจะเข้าช่องไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้นเขาตัดอ้อยอยู่นะ <laughs> เขาตัดอ้อยอยู่ <laughs> ไปแล้วครับ เข้าป่าอ้อยแล้ว เนี่ยมุมนี้ เขาตัดอ้อยอยู่เลยเสียอ้นเข้าไป ให้ปุ๋ยอ้อยซะงั้นครับ <laughs> เขาแบ่งเป็นสองชุดนะครับ สำหรับ วันนี้ เอ่อวันของการทำงานที่หจก.ส.สำราญดีครับแบ่งเป็นสองชุด ชุดหนึ่ง ก็ โกเบสองร้อยครับ หัวฮอ คันนั้นวิ่งอยู่บ้านพะอวดนาแซงนะครับวิ่งอยู่ฐานทัพตัวเอง ส่วนเจ้าหนึ่งสี่ศูนย์นี่เอามาวิ่งอยู่ที่บ้านป่าน้ำ ปล่อยตัวนาเมืองครับ ไปแล้ว โอ้โหโอ้ติดติด โอ้ไม่ติด เสียอ้นไปเข้าห้องน้ำครับ มาขยับรถให้เสียอ้นกัน โอ้ยแอร์เย็นเหลือเกิน แอร์เย็นมากๆ แอร์เย็นเหลือเกินแอร์เย็นเหลือเกินเสียอ้น อ้าวมาแล้วครับ <laughs> ไปให้ปุ๋ย เขาไม่เอาปุ๋ยแล้ว <laughs> นั่นเขาออกมาจากฝั่งนู้นอีกเห็นไหมนุ่น <laughs> เขาตัด
ไปไหนต่อ
อยู่แถวนี้เดี๋ยว ไปแล้วครับ อ้าวอ้าว อ้าว ขึ้นไม่ได้ครับ โอ้ยได้แค่เสียวครับได้แค่เสียว ชุดนี้วิ่งกันอยู่แค่สี่คันเท่านั้นเองครับหกล้อ ก็น่าจะชุดละสี่คันละครับ ถนนหนทางวิ่งออกครับ ค่อนข้างลำบากนิดนึง ทั้งโลมทั้งขรุขระ เสียอ้นนี่ก็ค่อยๆคลานไปครับ ไปไวไม่ได้เดี๋ยวแหนบหัก ปล่อยตัว คันสุดท้ายครับ คันสุดท้าย ก็คงจะต้องจากลากัน สำหรับ คลิปนี้ทีมงานสอสำราญดีเพียงเท่านี้นะครับผม ค่อยกลับมาเจอกันใหม่ครับ นานๆมาที เดี๋ยวคุยกับเสี่ยภูมิหลังไมค์ก่อน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ